สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับผม ประจำวันอังคารที่ สาม พฤษภาคมนะครับสำหรับฮานอยปกติเมื่อวานเดสมอเร่ครับเดสมอเร่หลังจากแตกสามตัวไป เป็นทำไมเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปเลยแตกสามตัวเสร็จจะหายครับ ก็วันนี้จะเป็นเช่นไรเมื่อวานออกอะไรผมดูแป๊บครับเมื่อวาน เมื่อวานสี่ เจ็ดเก้าอ๋อสี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้าอะไรเอ่ยสี่เจ็ดเก้า แปดแปด หกแต้มบนล่างหกแต้มบนล่างหกน่าจะยังเหลือไหมเป็นไปได้นะ เด่นสุดแปดครับลองหก ชอบแปดเล่นแปดชอบหกเล่นหกครับ ส่วนตัวผมมีใจเอ็นเอียงไปทางแปดนิดเดียวครับนิดนึง เนาะฝากไว้ครับใครชอบแนวทางของผมไม่อยากพลาดครับกดติดตามไว้ครับแล้วก็ช่องทางการสนับสนุนครับดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับผม ฮานอยปกติ จะเบิ้ลต่อไหม ห้าแปดครับ ห้าแปดหกแปด ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับอยาก take care กดติดตามตามตาม เจ็ดแปดครับ ห้าแปดหกแปดเจ็ดแปด เก้าแปดครับ ห้าแปดเจ็ดแปด อาจจะได้ยินเสียงนกกางเขนร้องนะครับที่บ้านมีนกหลากหลายมากนกเอี้ยงนกกระจอกนกโอ้โหสารพัดนกเขา <laughs> นกกางเขน ห้าหก เจ็ดหกครับอ่าฮะ มัดหกเข้าไปครับ หกห้าแปดหกหกแปดหกแปดแปดหกเจ็ดแปด หกเก้าแปดหกห้าหก หกห้าห้าหกเจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ดครับแล้วมารุ้นกันนะครับตอน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ฮานอย วี ไอ พี นะครับ วันนี้พวกหุ้นนอกยังมีนิเคอิและก็จีนยังหยุดนะครับจะเปิดเดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปนอกแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ